เดโมแครตน่าจะน่าจะชนะ น่าจะชนะเพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยคนเลือกเดโมแครต มากกว่า ของรีพับลิกันเนี่ยถ้าเผื่อเดโมแครตชนะก็คือคนไม่ค่อยไปออกไป ไปลงคะแนนเสียงเท่าไหร่อ่ะ พอเปลี่ยนเป็นคามาลาแฮร์ริสแล้วเนี่ย ไอ้เรื่อง การบริจาคเงินการอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันสูงกว่าของทรัมป์อีก เพราะฉะนั้นมันก็ พอบอกอะไรได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยผมว่าเงินมันสำคัญที่สุดอะ ไม่มีเงินก็ หาเสียงไม่ได้ลำบาก
แปลว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นประธานาธิบดีหญิงคนแรก
ครับ
แน่ๆใช่ไหม
แน่ๆ ไอ้ศาลสูง ไอ้ Supreme Court ของอเมริกาเนี่ยเพิ่งผ่าน ไอ้คำตัดสิน ซึ่งมันพิลึกเลยว่า ประธานาธิบดี ทำอะไรในระหว่างเป็นประธานาธิบดีเนี่ย ถือว่าถูกต้องฟ้องร้องไม่ได้ มันเรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่มากทีเดียว แล้วถ้าอย่างนี้มันก็ ติดปีกให้ทรัมป์สิ
อืม
มันก็บ้าๆบอๆอยู่แล้วก็เห็นเห็นกันอยู่นะที่เห็นเห็นกันอยู่แล้วก็ ผมก็ไม่เข้าใจนะ มันโกหกทุกวัน วันละหลายๆครั้ง ซึ่งความจริงมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงร้ายแรงมากๆเลยนะฮะ ผมก็ว่าแปลกประหลาดมหัศจรรย์พอสมควร
ที่อเมริกา ใกล้กับการเลือกตั้งแล้วก็หลายๆคนจับตามองว่าเอ๊ะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นหรือเปล่าครับอยากให้อาจารย์ฉายภาพระบบการเลือกตั้งอเมริกานิดนึงว่าปีนี้เราต้องจับตาเรื่องอะไรบ้างครับอาจารย์ครับในฐานะเราเป็นคนไทยคนหนึ่งทำไมเราต้องสนใจเรื่องนี้ครับมันสำคัญต่อพวกเราอย่างไรบ้างการเลือกตั้งครั้งนี้
อ๋อ <laughs> มันต้องยอมรับนะว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การทหาร หรือเรื่องเศรษฐกิจ มัน ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็หาคนเปรียบเทียบไม่ได้ แล้วก็พูดกันง่ายๆว่าที่เขาพูดกันตลกๆแต่ผมว่าเป็นความจริงนะถ้าเผื่อ สหรัฐอเมริกาจามเนี่ย ประเทศทั้งโลกก็เป็นหวัดกันหมดอะ ใช่ไหมฮะเพราะอะไร เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามี เขาพิมพ์แบงค์ได้ เขาพิมพ์เงินได้เอง โดยไม่ต้องแคร์ใคร ทุกประเทศลองพิมพ์ดูสิครับ ล้มละลายกันหมดไอ้ที่สหภาพโซเวียตล้มละลายประเทศแตกออกเป็นสิบ สิบห้าประเทศนี่เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าใช้จ่ายเกินตัว อเมริกันนี่มันใช้จ่ายเกินตัวมันตลอดตอนนี้มันเป็นประเทศลูกหนี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
อืม
แล้วเป็นหนี้ใครเป็นหนี้จีน ซึ่งไอ้ใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกัน ไอ้เป็นประเทศเจ้าหนี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกัน เพราะมันซื้อพันธบัตรของอเมริกาเก็บเอาไว้เป็นไอ้ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นเงินสำรองอะ
คงคลังอะไรพวกนี้ครับครับ
เออเงินคงคลังนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินทุนเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย มันต้องเจเนเรตมาจากอเมริกา ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมว่ามันมันแทบทุกด้านอ่ะ ก็พูดกันนะอย่างที่ว่านะถ้าอเมริกันจามก็ เป็นหวัดกันทั้งโลกอ่ะ มันใหญ่จริงๆนะครับ
ครับ
มันใหญ่จริงๆถ้าเผื่อดู จี ดี พี เนี่ย ที่หนึ่งกับที่สองมันห่างกันเท่าไหร่อ่ะ ใช่ไหมฮะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ย ตอนนี้ พวกเราคงทราบกันดีนะว่า จีนจะล้มละลายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม
เพราะว่าเราก็ทราบทราบกันอยู่ว่าไอ้ อสังหาริมทรัพย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่มันลาบลงหมดแล้ว
ครับ
แล้วหนี้สินของพวกเอ่อ เอ่อ อะไรอ่ะ ของรัฐบาลท้องถิ่นอ่ะ มันท่วมหัวกันหมดแล้วมันจะล้มละลายกันหมดแล้วรัฐบาลกลางจะอยู่ได้ยังไง
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อไหร่เท่านั้นน่ะ นะครับเพราะฉะนั้น <laughs> แล้วมันก็ดันเป็นประเทศที่ โฮพันธบัตรของ อเมริกาไว้มากที่สุดด้วย มันอีลุงตุงนังครับยังไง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 ก็ก็ก็ ต้อง จำเป็นต้องสนใจฮะถ้าเผื่อว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรมันไม่ได้
ครับ
นะครับ
ครับอาจารย์ครับอยากถามอาจารย์เรื่องระบบการเมืองของสหรัฐนิดนึงคือหลายๆคนก็มองว่ามันมันเป็นต้นแบบแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงมากๆมันจะไม่เหมือนบางประเทศที่แบบฉีกกันอยู่เรื่อยรัฐธรรมนูญแล้วก็มีอำนาจพิเศษอะไรต่างๆอยากให้อาจารย์ฉายภาพนิดนึงความแข็งแรงของระบบแล้วก็แนวคิดที่เขาวางรากฐานไว้ฮะ
ครับ ก็คือ ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย โดยความจริงแล้วเนี่ยมันประกอบด้วยประเทศเอกราช ห้าสิบประเทศนะครับ ประเทศเอกราชเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มารวมกัน แต่พอมารวมกันเนี่ยมารวมกันก็ก็ต้องมีการใน เขาเรียกว่าอะไรประนีประนอม นะครับมีการประนีประนอมก็คือ เอาละ ประเทศเอกราชก็ปกครองดูแลตัวเอง แต่ละมลรัฐ ปกครองดูแลตนเอง แต่ว่ามอบอำนาจ บางส่วน ให้กับ รัฐบาลกลาง ถ้าอันไหนไม่ให้ไปยุ่งเขาไม่ได้นะ นะครับ แล้วก็ไอ้ไอ้ที่ให้ไปแล้วเนี่ย มันก็มีแบบว่าให้แล้วให้เลย ก็คือให้ขาด
ครับ
คือให้ไปแล้วตัวเองก็เอามาใช้ไม่ได้ เช่น การประกาศสงครามหรือว่าการ ลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพเนี่ย มันก็ต้องแล้วแต่ รัฐบาลกลาง หรือว่าการพิมพ์แบงก์ปั๊มเหรียญ มันก็ต้องแล้วแต่รัฐบาลกลาง นะครับ แต่นอกนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของ รัฐบาล ห้าสิบมูลรัฐ
ครับ
ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีมีอยู่สิบสามมูลรัฐ ขยายขยายขยายออกไป ก็แทบจะเรียกว่าเขาปกครองกันเองเนี่ย แล้วเชื่อไหมครับไอ้การเลือกตั้งเนี่ย เลือกตั้งประธานาธิบดีนี่แหละ ก็ต่างคนต่าง ต่างออกกฎหมายต่างคนต่างจัดการเลือกกันเอาเองนะครับ ห้าสิบ มลรัฐ เสร็จแล้วก็ส่ง ผลการ เอ่อ เลือกตั้ง มาที่ส่วนกลางเท่านั้นเอง แล้วก็กฎหมายเลือกตั้งก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ห้าสิบมลรัฐก็เป็นห้าสิบแบบนะครับ แล้วกฎหมงกฎหมายอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้บังคับเฉพาะในมลรัฐของตัวเอง แล้วเขาก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรผู้ปกครองสูงสุดก็คือ governor ผู้ว่าการรัฐ ก็เลือกตั้ง ผู้แทน หรือสว ก็เลือกตั้ง อย่างเนบราสกาเนี่ย มีอยู่สภาเดียว สวไม่มี ใช่ไหมฮะระบบกฎหมายเนี่ย ลุยเซียนาก็ใช้ระบบกฎหมายแบบ ฝรั่งเศสแบบเมืองไทยที่เราใช้เนี่ย
ครับ
แต่มลรัฐอื่นๆเขาก็ใช้แบบตามแบบอังกฤษ
อืม
มัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ ไอ้การปกครองตัวเอง มันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มาจากศูนย์กลางเสร็จแล้วก็มันจะต้องเหมือนกันหมดอะไรต่ออะไรต่างๆอันนี้มันก็ มันก็เซตตั้งแต่แรกแล้ว นะครับ ก็เป็นลักษณะว่าไอ้ ไอ้ความสามัคคีที่ยอมรับความแตกต่าง
อืม
นะครับ
จริงๆแล้วทำไมเราไม่เคยเห็นเขาเรียกอะไรนะฮะ การ แหมไม่รู้ผมถามถูกไหมรัฐประหารหรือการฉีกรัฐธรรมนูญทำไม่เคยเห็นจากเขาเลย
เออมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเขากำหนดเอาไว้แน่นอนเลยว่า พลเรือน ต้องปกครองทหาร พลเรือนต้อง บริหาร ทหาร ประธานาธิบดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่มีอำนาจเต็ม เข้าไปบัญชาการรบได้นะลินดอนจอห์นสันเนี่ย เข้าไปในห้องไอ้ไอ้ปฏิบัติการว่าเฮ้ยบอมตรงนั้นบอมตรงนี้ ได้นะครับ แล้วก็ ปลดย้ายไอ้ไอ้ แม่ทงแม่ทัพอะไรนายพลอะไร ตามสบาย แบบ ตั้งแม่ทัพในสมัยสงครามโลกที่หนึ่งเนี่ย ข้ามหัว คนไปตั้งสองร้อยกว่าคนนะ
อืม
อูเจ้าคนนี้แหละ เออเนี่ยเป็นเป็นแม่ทัพ ประธานาธิบดีสูงสุด จัดการ เสร็จแล้ว จากนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ต้องเป็นพลเรือน แล้วก็มีรัฐมนตรีทบวง ฐานบกฐานเรือ ฐานอากาศ นะฮะ รู้สึกจะเท่านั้นนะมั้ง นะครับเพราะว่าไอ้มารีนมันก็อยู่ในฐานเรือก็ ต้องเป็น พลเรือน แล้วพวกทหารเนี่ย เอามารวมกันอย่างมากสุดคือเป็นเสนาธิการก็คือที่ปรึกษา เป็นเป็นที่ปรึกษาเท่านั้นนะ แล้วก็แครี่เอาคำสั่ง เพราะฉะนั้นมันมันไม่มีทางเลยที่มันจะ ยึดอำนาจได้เนี่ยเพราะว่ามัน มันหลายชั้นเหลือเกินนะ
ครับ ทีนี้ทำไมเขาถึงสร้างระบบได้แข็งแรงขนาดนี้ครับอาจารย์ครับ
ผมว่ามันเป็นไอ้ความเชื่อนะ เพราะว่าว่าที่จริง ทหารที่ยึดอำนาจได้เนี่ยพูดตามความจริง มันก็น่าเกลียดนะ ก็รับเงินเดือน แล้วก็งบประมาณทั้งหลายเนี่ย มันก็มาจากรัฐบาลแล้วมันจะใหญ่กว่ารัฐบาลได้ไงอ่ะ ใช่ไหมฮะ พูดตามเหตุผลมัน
อืมอืม
มันมันก็ไม่ควรอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ทหารทำอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำอะไรได้ เพราะทุกอย่างมันต้องใช้ตังค์ใช่ไหมครับ ต้องใช้สตังค์เพราะฉะนั้นมันเมื่อไม่มี แล้วจะเอาสตังค์มาจากไหนทหารหาเงินได้เหรอ เป็นหรือเปล่า ไม่มีแล้วครับ ตามหลักแล้วมัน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  มันไม่นะแม้แต่ประเทศคอมมิวนิสต์เองก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ ประเทศคอมมิวนิสต์ที่มีมีอยู่นี่ก็ ทหาร อยู่ภายใต้คำสั่งแล้วก็ตาม ตามหลักของ military science เนี่ย เริ่มตั้งแต่อะไร นายทหารคนสำคัญนะพวกเรียนเสนาธิการจะต้องเรียนรู้ทั้งหมดอะที่ว่าแกเขียนหนังสือเรื่อง On War นะ เอ้ผม สลิปไอ้ชื่อไปนะ ก็แกก็พูดอยู่เสมอว่าทหารเนี่ย มันเป็นเครื่องมือของรัฐบาล เครื่องมือของรัฐบาลเท่านั้น เพราะฉะนั้น
อืม
ประเทศที่เจริญแล้วเขาก็ดูว่าสตังค์มาจากไหนใครคุมใครคุมสตังค์อะไรต่ออะไรต่างๆถ้ายึดอำนาจเสร็จแล้วแล้วเป็นไงอ่ะ เศรษฐกงเศรษฐกิจเป็นไงครับทำไม่เป็นมันก็เจ๊ง เจ๊งมันก็ไปมันก็ไม่ได้อยู่ดีครับ
ในขณะเดียวกันครับอาจารย์ครับทำไมทำไมระบบการเลือกตั้งเขาก็แข็งแรงด้วยสี่ปีอ่ะไม่พอใจเลือกใหม่เปลี่ยนใหม่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ มั่นคงพอสมควรเลย
ครับ แม้แต่ในเวลาสงคราม
อืม
สงครามกลางเมืองก็เลือก นะฮะสงครามกลางเมืองก็เลือกนะครับ สงครามโลกที่หนึ่งก็เลือกสงครามโลกที่สองก็เลือก เพราะฉะนั้น มันเป๊ะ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 เลย แล้วก็ทำกันมาสองร้อยกว่าปีแล้ว
จุดแข็งมันคืออะไรฮะอาจารย์มันคือความคิดหรือว่าอุดมการณ์หรืออะไรครับมันถึงมั่นคงได้ขนาดนี้
จุดแข็งผมคิดว่าเขา ยึดถือกฎหมาย
ครับ
ยึดถือกฎหมาย แล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ย ไอ้ที่ผมพูดถึงเรื่อง due process of law เนี่ยก็คือเขาเน้นมาก
ครับ ครับ
ขั้นตอนของกฎหมายจะต้องปฏิบัติตามทุกขั้นตอน ถ้าลัดขั้นตอนข้ามขั้นตอน ถือว่าโมฆะ
อืม
นะฮะถือว่าโมฆะ แล้วก็เออาอะไรเขาก็อ้างรัฐธรรมนูญเขาก็อ้างรัฐธรรมนูญ
อืมอืม
ซึ่งรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มันก็สมควรที่จะศักดิ์สิทธิ์อยู่หรอก เพราะว่ามันเขียนมาสองร้อยกว่าปีแล้ว แล้วยังไม่เคย ถูกฉีกเลย ซึ่งมันล้าสมัยตามกาลเวลาแน่นอน มันไม่เหมาะสมกับสมัยตามกาลเวลาแน่นอนเขาก็มี เพิ่มเติม เพิ่มเติมเพิ่มเติมเพิ่มเติมเข้าไป ตอนนี้ก็เพิ่มเติมเข้าไปยี่สิบเจ็ดครั้งแล้วมั้ง
อืม ตามยุคตามสมัยต่างๆครับ
ตามยุคตามสมัยครับ เชื่อไหม ผู้หญิง มีสิทธิ์รับเลือกตั้งทีหลัง ผู้ชายทาสนิโกรนะ
อืม
นะฮะ แล้วก็ไอ้เรื่องไงอายุสิบแปดปีนี่ก็ ตอนผมไปเรียนหนังสืออยู่ ผมบอกว่าโอ้ยผมอยากให้เด็กอายุสิบแปดปีได้เพราะว่าเมื่อก่อนเวลามันเกณฑ์ทหาร มารบที่เวียดนามเนี่ย สิบแปดปีนะฮะ เด็กๆทั้งนั้นน่ะ แต่ว่ามันลงคะแนนเสียงไม่ได้มันไม่แฟร์
อืม ครับ
มันก็แก้มันก็เพิ่มนะครับ แล้วก็ไอ้ที่ผมชอบใจมากที่สุดก็คือ เอ่อ ไอ้อันสุดท้ายที่มัน ที่มันแก้แก้เนี่ยก็คือว่า ผู้แทนราษฎร และสวเนี่ย สามารถโหวตขึ้นเงินเดือนตัวเองได้ แต่ว่า จะไม่เป็นผลจนกว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครโหวต เพิ่มเงินเดือนตัวเองเข้านะ แล้วก็ มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ย ประชาชนว่าไอ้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 นี่ไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้น ผมชอบนะอันสุดท้ายเนี่ย
ครับ
อันสุดท้ายเนี่ย ของเราเนี่ยก็โหวตเพิ่มของเราก็โหวตเพิ่มกันเยอะแยะนะนะสบายมาก
อาจารย์ครับแล้วถ้าเอ่อการเลือกตั้งปีนี้เนี่ยครับ ในแง่ถึงถ้าให้คาดเดาผลมันจะเป็นยังไงครับ
ผมว่าก็ เดโมแครตน่าจะน่าจะชนะ น่าจะชนะเพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย คนเลือกเดโมแครต มากกว่า ของรีพับลิกันเนี่ยถ้าเกิดโอกาสชนะก็คือคนไม่ค่อยไปออกไป ไปลงคะแนนเสียงเท่าไหร่อ่ะ นะครับแต่คราวนี้ก็ พวกเดโมแครตก็คงจะเหมือนอย่าง ผู้คนรุ่นใหม่ของคนไทยนะมั้งบางทีก็ขี้เกียจออกอ่ะ มันก็หรือว่าบางทีมันก็ไม่พอใจไอ้แต่ตอนนี้ไอ้ความไม่พอใจมันก็มีเยอะนะ
ครับ
เพราะว่าไอ้เรื่อง ยิวที่ ทำเกินกว่า ทำรุนแรงมากกับ กาซาเนี่ยเรียกว่ามันทำซะจนราบเลยอ่ะ นะครับแต่ก็เห็นใจนะ
ครับ
ก็เห็นใจเพราะว่า มันก็สร้างอุโมงค์สร้างอุโมงค์อะไรอยู่ข้างใต้โรงเรียนบ้างโรงพยาบาลบ้าง มันเอาประชาชน ไอ้พวกฮามาสนี่มันก็ก็เหลือร้ายอ่ะมันก็เอาประชาชนเป็นเป็นโล่เหมือนกัน แล้วก็แต่เบื่อ ก็ยังว่าแหละแต่ว่าคน คนรุ่นใหม่พวก นักศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ย เขา ลุกฮือกันขึ้นมามากนะครับ มากจนกระทั่งผมแปลกใจอ่ะ เพราะว่าตอนที่ผมเรียนหนังสืออยู่นั่นในตอนนั้นใน การต่อต้านสงครามเวียดนามเนี่ยมันก็ก็แรงแล้วอันนี้ก็
ครับ
แรงไม่แพ้กันนะ แต่เพียงแต่เราไม่ค่อยได้เห็นเป็นข่าวเท่านั้นเอง
ครับ คือก่อนหน้านี้ฮะก่อนก่อนที่เหมือนไบเดนจะประกาศถอนตัวคนก็เหมือนกลัว กลัวทรัมป์กันว่าแบบถ้ากลับมาเดี๋ยวโลกมันจะวุ่นวายกันอีกรอบ
ครับ
มันจะถึงอย่างนั้นไหมฮะอาจารย์ แม้ว่าตอนนี้โอเคถอนตัวแหละ
มันมันเป็นไปได้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้ศาลสูง ไอ้ Supreme Court ของอเมริกาเนี่ยเพิ่งผ่าน ไอ้คำตัดสิน ที่มันพิลึกเลยว่า ประธานาธิบดี ทำอะไรในระหว่างเป็นประธานาธิบดีเนี่ย ถือว่าถูกต้องฟ้องร้องไม่ได้
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ไอ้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 ที่เขายกเว้นเนี่ยคือถ้าเผื่อมึงทำนอกประเทศ ก็ไม่เกี่ยว แต่ถ้าทำในประเทศก็โดนอ่ะ ถ้าทำแบบผิดกฎหมายแบบละเมิดกฎหมายอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็โดนอ่ะ แต่ตอนนี้ทั้งในทั้งนอกประเทศไม่ได้
อืม
มันเรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่มากทีเดียว แล้วถ้าอย่างนี้มันก็ ติดปีกให้ทรัมป์สิ
อืม
มันก็บ้าๆบอๆอยู่แล้วก็เห็นเห็นกันอยู่นะที่เห็นเห็นกันอยู่แล้วก็ ผมก็ไม่เข้าใจนะ มันโกหกทุกวัน วันละหลายๆครั้ง แล้วก็มีการพิสูจน์ ไอ้คำพูดไอ้คำอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย จนคนไม่สนใจแล้วนะ
อืม
ซึ่งความจริงมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงร้ายแรงมากๆเลยนะฮะ ผมก็ว่าแปลกประหลาดมหัศจรรย์พอสมควร นะครับเพราะว่า ไอ้ คนอเมริกันจำนวนไม่น้อยเนี่ยผมกำนึกว่าเฮ้ยมันยังพวกเกาหลีเหนือหรือพวกจีนสมัยเหมาเจ๋อตงอะ ก็คือ อะไรไอ้ไอ้ ไอ้ บูชาไอ้เขาอะไอ้ นับถือตัวบุคคล ซึ่งมันแปลกมันไม่น่า คนที่ไม่น่านับถืออะไรเลยผมก็ดูแปลกใจมากๆทีเดียวนะก็ แต่ว่า ก็ไปได้เหมือนกันนะ
อืม
แต่คราวนี้ถ้าเผื่อดู ลักษณะที่ พอเปลี่ยนเป็นคามาลาแฮร์ริสแล้วเนี่ย ไอ้เรื่อง การบริจาคเงินการอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยมัน surge ขึ้นสูงมากเนี่ยมันก็มันก็ สูงกว่าของทรัมป์อีก เพราะฉะนั้นมันก็ พอบอกอะไรได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยผมว่าเงินมันสำคัญที่สุดอะ
อืม
ไม่มีเงินก็ หาเสียงไม่ได้ลำบาก
แปลว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นประธานาธิบดีหญิงคนแรก
ครับ
แน่ๆใช่ไหม
แน่ๆ นะครับซึ่งพ่อเป็นจาเมกาก็คือ ผิวดำละ แม่เป็นอินเดีย ดู แปลกดีนะ ครบเครื่องทุกอย่าง ครบเครื่องทุกเครื่อง